สวัสดีครับ อยู่กับวันฉลองแซ่บเวอร์นะครับ ฝากกดติดตามช่องยูทูบวันฉลองแซ่บเวอร์นะครับ วันนี้ครับผมเมืองไทยนะครับ เอาของฝากมาจากบุรีรัมย์นะครับ หลังจากที่ไปบ้าน 2-3 วันนะครับ ไปหาเมีย กลับไปหาเมียครับ เอาของฝากมาให้ผมบักหลายเลย ทั้งไข่มดแดง ของฝากหลายอยู่ มาเบิ่งนะครับเด้อ ติดตามมาเลยครับผม มาครับ มาเบิ่งเด้อ รถเมืองไทยครับผม ถึงเลย อู้ รถงามเลยครับ นี่ครับผม งามงามงาม เมืองไทย พี่เด้อ มาแล้วครับผม แมสออกจักหน่อยนะน้องละ ตรวจโควิดมาแล้วครับผมนี่ เมืองไทยไปบ้านมาจักมื้อก่อน
2 มื้อครับ
2 มื้อ โอ้ รถฮ้อนบึดๆ เลย 2-3 มื้อกับว่าเนี่ย
ครับ 2 มื้อ
ใส่มีหยังก่อนมาฝาก โอ้ แต่ว่าเบิ่งรถใหม่ เบิ่งข้างในรถใหม่หน่อยเด้อครับเด้อ มาเบิ่งได้ ตามมาเบิ่งหน่อยครับ ปึ๊บ นี่ครับผมของฝาก โอ้ ข้างในคือกว้างเลยเมืองไทย
อาหารปลามา
ฮะ
ได้อาหารปลามาฝาก
อาหารปลา
ครับผม
เดี๋ยวไปเปิดพุ่นละ เบิ่งในก่อน เอาสมมาไว้นะบาทนะ เดี๋ยวสิเบิ่งรถเมืองไทยเด้อบาท เบิ่งเด้อครับเด้อ โอ้ ของฝาก ของฝากมาจากบุรีรัมย์ นี่ครับผม บู๊ แอร์เย็นยาวๆ เลยครับผม พุ่นน่ะ รถใหม่คือจวดจ้าดแต่ว่า นี่ออกมาด่วนไปเมืองไทยเนี่ย
ได้
พอเดือนไป
เดือน วันเดือน
ประมาณเดือนหนึ่งนะครับ เกือบเดือน หอม หอมแบบยังกลิ่นรถใหม่ยังหอมเลยนะครับเนี่ย
ขับเองได้เลยรถ
ขับมาเอง จักชั่วโมงขับมาจากบ้านจากมาฮอดปี
4 ชั่วโมงบวกลบนิดหน่อย
เออ 4 ชั่วโมงนิดๆ จากบุรีรัมย์มานี่นะ พระราม 3
บ่ 4 โมงนี่แบบ แล้วแต่รถ
เหยียบครับบ่ ติดบ่ติด เหยียบครับบ่น้อง
ก็ 103 104 105 บางเวลา
โอ้ย สุดยอดว่ะ เมืองไทยครับผม พุ่นน่ะ
มันคิดมันแล่นเอง
เลยรถ โอ้ย ยังอยู่หน้ารถเนี่ย เงินตัวนี้ อย่าไปไว้
ทางด่วน
เออ อย่าคือเอาไว้สั้น เอาไว้ เออ เอาไว้ดี
เดี๋ยวนี้สบายแล้ว มันขับเองได้รถ
อะ
มันขับเอง
ขับเองแนวใด
ก็มันแล่นไปเองนำทาง
แต่ว่างามครับผม งาม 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 ตัวเหยียบมานี่แป๊บเดียวเลยว่าจีน้อง
แต่เวลามันโล่งๆก็แล่นเร็วอยู่
ครับผม ขึ้นฮอดเมียนี่คือ 3-4 ชั่วโมงจวดจวดเลยที
คันรถบ่ติด ถ้าบ่ได้จอดก็
อันนี้ของอ้ายก็เป็น มีคือกันแต่ว่าอ้ายกดบ่เป็นไหม
เดี๋ยวผมไปกดให้เบิ่ง
เอ้ย สอนไปสอนนี่เด้อ สอนนี่เด้อ ไปหาเมียมา หาลูกมา ไปฮอดปุ้นกอดเมีย อันระหว่างเมียกับลูกกอดผู้ใดก่อนกัน
กอดเมียก่อน
กอดเมียปั๊บเลยที
กระโดดมา
เออ แล้วก็มีมวย เห็นบักนมเปรี้ยวบ่
ครับ เห็นอยู่ครับ
เห็นบักนมเปรี้ยวบ่
ไปต่อยอะ
พามวยไปต่อย เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งของฝากด้านนอก เอาหยังมาแหน่เด้อครับเด้อ นกลังไม้พร้อมได้ แล้วก็มาเบิ่งรถเมืองไทย อู้ อย่างงามเลย จักล้านก็เบ็ดเสร็จแล้วนี่ เบ็ดเสร็จแล้วแบบว่าค่าดอกเบี้ยล้านนิดๆ บ่ ล้านเท่าใด ล้าน 6 ล้าน 7 บ่
มันเกือบล้าน 7 ครับผม
1,700,000 นะครับผม
มันลองดูหู
ก็อ้ายเบิ่งแล้วกับพ่อฮู้อยู่เรื่องราคาเนาะ ประมาณ1,700,000นะครับนะแต่นี่ดาวไปสักแสน800,000ได้ป่ะ700,000 800,000
ครับผมประมาณนั้นนะครับ
ดาวไป7-8 แสนทำไมไม่ซื้อสดเลยเนาะ
แต่เงินเอาไว้หมุนเฮ็ดอย่างอื่นดีกว่าครับดีกว่าเอาไว้ถิ่มไว้ในรถ
เอาไว้หมุนไว้ทำอย่างอื่น ไว้ทิ้งไว้ในรถนะครับนะ
แม่นบ่ครับ
แมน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 กัน
เนาะเพราะว่าเงินก้อนเราหลายๆเราไปถิ่มไว้ในรถเราเอาไว้หมุนดีกว่าแม่นบ่
อย่าหมุนดีกว่าครับผมไปหาเมียขึ้นหอดเมียอะไรสามสี่หมกไปงานเต็มวัชรพลพร้อมประสัน จะเบาบ่เมาบ่จะเบา
แต่ว่า
เติบเลยวะที
<laughs> แต่ว่าเติมตลอดเลย
เอาไปเบิ่งของฝากเมืองไทยได้ครับเด้อ
ครับผม
เมืองไทย
ครับผม
อันเงินอยู่นี่เบี้ยงรอยอะไรเนี่ยอันไปตักสองขวดได้บ่ ได้ว่ามา
ได้ครับ
เออมาตัวละเดมาตัวละเออมันลอยยี่ถึงเนาะ
แม่นบ่
เออมาเย็ดหน้าเยอะๆมาเออให้ความฝากความ
โอ้ โอ้ยเมียผมอยากกินปลาร้าอยู่เด้อ
เดี๋ยวไอ้ส่งให้ส่งฟรีให้เลย
โอเคครับผม
นี่ซ้ำค่าปลาร้า
ส่งฟรี ปลาร้าฟรีเออ
ปลาร้าฟรีขนมพร้อม ครับ พักโฆษณาสักครู่นะครับผมสำหรับพี่น้องคนไหนชอบเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคนะครับผมก็เข้าไปเลยนะครับผม add ไลน์ไปเลยสมัครไม่ยากนะครับผมแล้วก็ ไม่เกิน5วินาทีก็อัตโนมัติแล้วครับผมเข้าไปเลยที่ออโต้ ยูฟ่า R1 เท่านั้นนะครับผมวันฉลองขอ confirm ออโต้ยูฟ่า R1 เท่านั้นนะครับผม วันฉลองขอ confirm เย้ มาเลยครับมาเบิ่งกองซุ่มเมื่อวานนี้ กองซุ่มเมืองไทยโอ้ย ไก่บ้านเอาไว้แกงมีตัวน้อง
จัก
ป๊าด
เมียเรียกให้
เมียมาให้เลยบ่เนี่ย เดี๋ยวจะต้มซุปน้ำมวยกินนี่เรามื้อเช้า ปักเงี้ยไปใส่ส่งฟรีเลยเงี้ย อ่ะ สิ่งเงี้ยเดี๋ยวสิต้มสู้กันกิน เอาแช่ส่งฟรีเด้อนี่ไก่บ้าน ส่วนนี้บ่ต้องอันนี้บ่ต้องหู้ดอกนี่ เดี๋ยวอันนี้เป็นสิกินน้ำแต่ว่าบักหลายเลยครับพูน่ะแต่ว่าก็สิแบ่งให้นักมวยกินดูนี่แต่ว่าสิผมไปสู้เมียกินก่อน เมืองไทยปื๊ดน้องไปดีครับเมืองไทยแม่ขอบคุณน้องหลาเด้อไอ้ฮักโตจังไดอันไอ้ฮักโต
แต่เมืองไทยดีบ่
ฟังเมืองไทยดีกว่าหมู่อันบักแสงมณีมันบอกใส่ตัว แสงมณีว่าตัวอันถ้าอยู่คนละค่ายเจอกันแน่ว่ะเว้าให้ตัวไหม
แม่นบ่
ตัวว่าอยู่มันครับ
อ้าคือบอก
เว้าเลี้ยงแข่งรถกับตัวว่อม
แม่นบ่
เออ
บอกครับ
เว้าเลี้ยงแข่งรถไม่เหียมงี้ยินบ่มื้อนั้นอยากแข่งรถกับเมืองไทยอ้างมารถจะขวางรถเมืองไทยก็มีกันเด้อรถเมืองไทยมันงามกว่ารถจะขวางรถจะขวางรถเก่ากว่ารถตัว
แม่นบ่
แต่ว่ารถของเขาโตโยต้าของเขายัง
อีสุ
ของเขาอีซูกับโตโยต้าบ่ล่ะ
บ่
อีซูมันรุ่นไหนวะ มันโตโยต้าคือหยังยามาฮ่า
แต่ แต่ดีกว่า
บ่แต่ว่า
โตโยต้า
รถแสงมณีเก่ากว่ารถตู้
แม่น
บอกว่าได้แข่งกับผมบ่หลวงไปวัดขอนแก่นกวนกันมานะบอกมึงที่เว่าให้ตัวเนาะพี่ใครมาเดียงนอกใครเอามาให้พี่ ข่อยสิไปโซ่เมียข่อยเราข่อยสิแบ่งครึ่งนึงข่อยมาเฮ็ดสู้เลี้ยงน้อยกินพร้อม พี่ โอ้ ถุงบักใหญ่นี่ ซื้อก็บ่แม่นครึ่งกิโลบ่เนี่ย
เป็นกิโลเนี่ยขนาด
เออ โลละ 600 พุ้นเด้เนี่ย แต่ว่าแสงมณีเว้าโตคักเนาะ <laughs> อ้ายบ่อยากเว้า ว่าโตขับรถแข็งบ่
แม่นบ่
มันน่ะขับรถบ่แข็งตัวโต
แม่น
รถก็รถเก่าๆ รถบ่งามเท่ารถเมืองไทย
เอาความจริงมาเว้าเล่น
เว้าอีหลี เว้าโตคัก
แม่นบ่
รถเมืองไทยก็รถใหม่ แต่รถแสงมณีเก่ามากครับผม รถเก่าๆ ยังสิมาด่าเก่งเนี่ย
ด่าหมาได้
โอ้โห โตแม่ ว่ารถอันโตคันใดอยากเห็นรถโตเนาะ เว้ย รถเมืองไทยบ่นิ่มวิตาย รถเจ้าของบ่ฮอดก็บ่นิ่ม แต่ว่ามันมักลอยเมียคนได้บ่
แม่นเนาะ
เมียนักมวยหลายคนมันจวดหลายคนเลยดิ นี่ไข่มดแดงบ่ ระวังเบิด มันไม่ธรรมดาเด้พี่ ไข่มดแดงน้องไป ไก่สองตัวตรงมือเฮา บักแง่ฟ้าวกินเด้อ มือสับเฮามาแล้ว บ่ตีไก่ สับเตียเดียวหมอใหญ่ต้มแกงสู่กิน พี่ อันนี้สิไปโซเมียว่าเมืองไทยมาฝากไข่มดแดง แล้วก็สิมาแบ่งให้เด็กน้อยพร้อม พี่ดีครับเมืองไทย ไปฮักน้องข่อยก็ย้อนจังซี่ล่ะ ให้เงินข่อยอีกพี่ 120 บาท ให้ข่อยอีกสองขวด ข่อยคู่เอาเลย แรกก็บ่อยากให้ ย้านเมียเสียเงิน คือรู้เบิด เอ้า สำหรับคลิปนี้นะครับ ผมก็ฝากเมืองไทยนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมจะแกงไก่ที่เมืองไทยมาฝาก แล้วก็ไข่มดแดงแบ่งมาด้วย มาสู่เด็กน้องกินนะครับ บ่กินผู้เดียวเด้ มีหยังก็ได้ ขอบคุณเมืองไทยนะครับ ที่น่ารักกับเมียบ่
ครับ
แล้วก็ขอให้เมืองไทยมีสุขภาพแข็งแรงนะครับผม สิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้ครอบครัวมีสุขภาพแข็งแรงเด้อน้องหลา แล้วก็ขอให้น้องหลากลับมาวันให้น้องหลาชนะ ชนะ
ครับ
อันนี้พูดจากใจวันฉลองครับผม แล้วก็ขอบคุณแฟนเมืองไทยนะครับผม น่ารักนะครับ แต่เมืองไทยอาจจะกลัว แต่เขาเป็นคนน่ารักนะครับ เอาไม่ว่าจะเป็นไข่มดแดง ยังมีน้ำใจมาฝากพี่ฝากน้อง ขอบคุณมากเลย ขอให้ครอบครัวมีสุขภาพแข็งแรงเด้อน้องหลาเด้อ สุขภาพแข็งแรงทั้งพ่อทั้งแม่ เมืองไทยทั้งครอบครัวหมดละ ร่ำรวยเฮา เย้ เอาไว้ส่ำนี้ละ เอา หนึ่ง สอง สาม เย้นะ เย้ ไข่มดแดงข่อยแตกแม่งเอ้ย เหี้ยอีหลีวะ โอ้ย ตายตาย พ่อแม่น้องเก็บได้หน่อยหนึงครับ ตรงเนี้ยเสียดายเด้
ไอ้ละไข่มดแดงเมืองไทยเอามาฝาก
ปีแล้ว โอ้ มันน่ะกินขยะครึ่งหนึ่งเนาะ เสียดายหลาย
โอ้ เสียดายครับ
ไปแล้ว มึงเนี่ย ว่าสิมากินข้าวพุ่นน่ะ ตักข้าวมาบักหลาย
ตักกินเลย โอ้ เป็นนายเว้ย
จะเป็นซัวเนาะ ตกปุกรถแม่ ตักข้าวยาเดียว
โอ้ เบิดคำสิเว้าเลยว่ะ